หลังจากตึกสตงอถล่มดูจะไม่จบง่ายๆนะครับเนื่องจากจ้นที่ไปพบการใช้ปูนซีเมน์นะครับที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามออก,กอนั่นเองนะครับ ดูแล้วจะไม่ใช่แค่เหล็กอย่างเดียวนะครับที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับแต่ที่แปลกใจไปกว่านั้นจนบัตนี้แล้วยังไม่มีคนผิดเลยสักคนเดียวเดี๋ยวเราไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่เจ้าหน้าที่ถแถลงการนะครับเกี่ยวกับการใช้ปูนซีเมนที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามออกรน,นั่นเองนะครับเขียนระบุไว้ซึ่งไม่อยู่ในนี้นะครับไม่ได้เอามาพีเต์จะอยู่ในขั้นตอนที่พูดถึงเรื่องคอนกรีตนะครับในหน้านี้เขียนไว้ว่าเรื่องเรื่องคอนกรีตเขียนระบุว่า ให้ใช้ปูน,ป,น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 ปูนซีเมนต์นะครับอยู่ในหมวดที่8.2.1ปูนซีเมนต์ต้องเป็นปอดแรงตามามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหก,กรรมมกจุดหนึ่งห้าผมทราบครับว่าท่านใช้ปูน TPI ผมทราบด้วยว่าอยู่ที่แ p l a จากวัดเมนารีแ p l a นั้นไม่ได้ขอมอกอนะครับดังนั้นปูนที่เอามาใช้เป็นปูนจากแ plant p i จริงแต่ว่าไม่ได้ขอมอกอไว้ อันนี้ทางสมอเข้าไปตรวจสอบและให้ข้อมูลผมเมื่อวานท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้นะครับแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเราจะสามารถเห็นหน้าคนผิดได้หรือไม่สําหรับงานนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบอีกนะครับสวัสดีครับ